ครับ หลายๆท่านนะครับ จะเจอปัญหาเกี่ยวกับ Facebook นะครับ ที่มีอาการ เด้งนะครับ ก็คือมันจะค้างที่หน้าจอ สีฟ้าแบบนี้นะฮะสลับกับสีขาวแบบนี้นะครับผม แล้วก็ค้างนะครับ บางคนก็เด้งออกนะฮะ คราวนี้เราจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ระหว่างรอทาง Facebook อัปเดต ตัวเวอร์ชันใหม่นะครับผม ก็อันดับแรกเนี่ย ให้ทำการนะครับ ลบไปเลยครับ Facebook นะฮะ ก็ เข้าไปที่ Facebook ตรงนี้นะฮะ แล้วทำการกดค้างไว้นะฮะ แล้วก็ลบ นะฮะ ถอนการติดตั้งกดตกลงเลยนะครับ สังเกตก็จะไม่มี Facebook แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการโหลดนะครับตัว Facebook นะครับที่เป็นไฟล์ APK ที่เรามีลิงก์เอาไว้ให้นะครับ พอโหลดเสร็จเข้ามาเนี่ยเอามาไว้ในตัวเครื่องโทรศัพท์นะครับ จากนั้นเนี่ยให้ทำการกดเข้าไปในตัวจัดการไฟล์ครับ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นะครับที่เราเก็บเอาไว้นะฮะ อันนี้ผมเก็บเอาไว้ในคำว่าดาวน์โหลด นี่ฮะ ก็กด ติดตั้งนะครับ แล้วก็กดคำว่าตั้งค่านะฮะ ติ๊กคำว่าไม่รู้จักที่มากดตกลง โอเค จากนั้นกดย้อนกลับมานะครับทำการติดตั้งแอปพลิเคชันที่เราโหลดมาไว้ได้เลยนะครับ นี่ฮะกดติดตั้งได้เลย จากนั้นนะครับตัวเครื่องก็ทำการติดตั้งนะครับ ตัวแอปพลิเคชัน Facebook นะครับผม ครับหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ให้เราทำการกดคำว่าเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ จากนั้นให้เรามาที่เมนู Google Play Store ก่อนนะครับผม นี่นะฮะ Play Store เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดนี่ครับ ขีด3ขีดด้านบนนะฮะ แล้วก็เลือกคำว่าการตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับให้มา ติ๊ก2อันนี้ออกนะครับผม การอัปเดตแอปพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็อัปเดตอัตโนมัติ จากนั้นก็สามารถใช้งานนะครับตัว Facebook ได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็สามารถล็อกอินนะครับ Facebook นะครับ แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ สังเกตว่ามันจะไม่ค้างแล้วด้วยนะครับผม